สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาตินะคะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัจฉนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึง 8 น.นะคะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันทางเครือข่ายวิทยุชุมชน 23 สถานีด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนค่ะวันนี้นะคะนิสหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังเหมือนเดิมแล้วก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยค่ะรวมไปถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะคุณอัชนัทมารอพบกับคุณผู้ฟังอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวติดตามกันวันนี้แน่นอนค่ะช่วงแรกของรายการวันนี้ติดตามกันหน่อยนะคะเรื่องราวของพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงนี้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์ไปจนถึงประมาณวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะคะร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะก็เลยทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองนะคะในพื้นที่ภาคเหนือร้อยละ 60-80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักมากนะคะในบางแห่งด้วยเพราะฉะนั้นมีคำแจ้งเตือนสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าวด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะโดยต้องดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมขังแปลงปลูกพืชนะคะเมื่อมีฝนตกหนักค่ะในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันนะคะก็จะทำให้น้ำในดินรวมไปถึงในอากาศเนี่ยนะคะก็จะมีความชื้นสูงเกษตรกรควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลแล้วก็พืชผักไว้ด้วยนะคะนี่ก็คือพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะส่วนในช่วงนี้ติดตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับการแจ้งเตือนต่างๆนะคะโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคุณอัชนัทนะคะมารออยู่แล้วติดตามกันในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรติดตามรับฟังค่ะ
ขอบคุณน้องนิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะได้เวลาของคุยกันวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะเราพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 ค่ะช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์วันนี้เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพายุฝนฟ้าคะนองมาฝากนะคะถ้าทุกๆท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรตลอดมาเนี่ยจะเห็นว่าในระยะหลังมานี้จังหวัดพิจิตรจะมีเรื่องของ ฝนตกนะคะฝนฟ้าคะนองอยู่บ่อยครั้งทีเดียวนะคะในขณะเดียวกันวันใดที่ฝนไม่ตกก็จะร้อนอบอ้าวมากเลยทีเดียวคราวนี้ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ล่ะค่ะ จากวันนี้จนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมจังหวัดพิจิตรจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรและพี่น้องคนพิจิตรจะต้องระมัดระวังอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศกันนะคะซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ออกมาประกาศว่าวันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคมนี้นะคะร่องมรสุมก็จะพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคอื่นๆด้วยคราวนี้เรามาเน้นที่ภาคเหนือและหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือก็คือจังหวัดพิจิตรของเรานะคะมีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันกันหลายส่วนด้วยกันซึ่งในเรื่องเหล่านี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมนะคะก็ได้ออกประกาศแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิจิตรนะคะให้ช่วยกันติดตามข้อมูลสภาวะอากาศข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะโดยเฉพาะรายงานจากทางสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิจิตรนะคะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาให้ทุกท่านได้เห็นนะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ยัง ให้แจ้งเตือนล่วงหน้านะคะสำหรับประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเพื่อเตรียมพร้อมในการอพยพได้อย่างทันท่วงทีถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์นะคะและนอกเหนือจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะฝากความห่วงใยแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงนะคะโดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยโปรดหลีกเลี่ยงในจุดเหล่านี้ที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อความปลอดภัยของท่านนะคะนอกเหนือจากนั้นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรค่ะก็ควรจะต้องป้องกันผลิตผลทางการเกษตรที่อาจจะได้รับความเสียหายจากสภาพดินฟ้าอากาศในระยะนี้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ หากว่าในพื้นที่นะคะ ได้รับผลกระทบ หรือว่ามีผู้ใดที่พบเห็น เหตุการณ์แบบนี้นะคะ การเสียหายหรือเหตุการณ์ที่สร้างความลำบากเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ดินฟ้าอากาศแบบนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ได้ หรือแจ้งเหตุได้นะคะ ผ่านหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนนะคะ หมายเลข 1784 ค่ะ สายด่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแจ้งเหตุเรื่องของดินฟ้าอากาศหรือความเสียหายจากพายุฝนฟ้าคะนองต่างๆนะคะ สายด่วน 1784 ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะแจ้งผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นช่องทางไลน์นะคะ แต่ว่าช่องทางที่ดีที่สุดและสะดวกที่สุดก็คือสายด่วน 1784 นะคะ สำหรับการแจ้งผ่านไลน์ปภ.ก็คือปปาพสำเภาจุดนะคะ รับแจ้งเหตุ 1784 นั้น อยู่ๆจะเข้าไปแจ้งก็คงไม่ได้ เราก็ต้องเข้าไปเป็นเพื่อนกันก่อน ถูกไหมคะ เราอยู่ในสมาชิกกลุ่มไลน์นี้ เราจึงจะสามารถแจ้งเหตุได้ อ้าว แล้วทำยังไงนะคะ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้บอกวิธีมานะคะ ก็วิธีการก็คือการเพิ่มเพื่อนใน LINE แอดนะคะ 1784 แล้วก็ DDPM นะคะ นี่คือ LINE ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 ก็สามารถที่จะแจ้งข่าวสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะนี่เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน แล้วก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะคะ ให้ระมัดระวังในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ว่าเองท่านก็กำชับให้ทุกๆหน่วยนั้นได้เตรียมพร้อมนะคะ ระวังใครที่มีภารกิจอะไรก็เตรียมพร้อมในภารกิจของตัวเอง เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะ นี่เป็นการเตรียมพร้อม ซึ่งในส่วนของจังหวัดพิจิตรเองก็มีการประชุมคณะกรรมการในเรื่องของการจัดการสาธารณภัยแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตรวจเช็คว่าติดตามว่าแต่ละหน่วยนั้นมีการเตรียมพร้อมอย่างไร พร้อมกับมีการติดตามความก้าวหน้าของสถานการณ์ต่างๆของจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ซึ่งก็โชคดีที่ว่าในช่วง 2-3 วันมานี้แม้ว่าจะมีลมพายุฝนฟ้าคะนอง แต่เรายังไม่มีเรื่องของพายุพัดบ้านพังนะคะ ในช่วงนี้นะคะที่ฉันพูดถึง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกัน และในกรณีที่ฝนตกเยอะๆแบบนี้ ข้อดีณขณะนี้ก็คือแม่น้ำน่าน แม่น้ำยม รวมไปถึงที่บึงสีไฟ ก็จะมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะอย่างน้อยก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าสถานการณ์ภัยแล้งนั้นโอเคเราผ่านไปละตอนนี้สิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทุกฝ่ายก็มีหน้าที่ร่วมกันที่จะต้องช่วยเหลือแล้วก็สอดส่องดูแลซึ่งกันและกันนะคะในส่วนของหน่วยงานราชการก็ได้เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะติดตามสถานการณ์น้ำอย่าง เรียกว่า รายวันกันเลยทีเดียวนะคะเป็นอย่างไรบ้างชี้แจงกันแจ้งเหตุกันแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารพร้อมที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันอย่างน้อยถ้าหากว่าจะเกิดความเดือดร้อนขึ้นก็ให้ลดปัญหาเหล่านั้นให้พี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะอันนี้คือมาตรการหลักๆที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมนั้นท่านได้กำชับในทุกๆเวทีที่ได้มีการประชุมกับส่วนราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงคุยกันวันศุกร์กับดิฉันอัชนัทปรารถนารักในวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมนี้ช่วงนี้ไปต่อข่าวสารที่น่าสนใจที่น้องหน่อยวิจิตราจันเข็มค่ะ
คุณผู้ฟังคะสำหรับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะคุณผู้ฟังก็จะได้ติดตามเรื่องราวดีๆนะคะจากคุณอัชนัทประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ในรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามค่ะส่วนช่วงนี้ติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะติดตามกิจกรรมแรกนะคะทางด้านของกอรมนพิจิตรค่ะมีการฝึกอบรมไทยอาสาป้องกันชาตินะคะเขามุ่งเน้นเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่ค่ะงานนี้กิจกรรมนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมก็ได้เปิดการฝึกอบรมนะคะที่ศาลาทรงไทยวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรแล้วก็ได้มุ่งเน้นนะคะเกี่ยวกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะให้มีความพร้อมนะคะตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่นะคะในการฝึกอบรมรุ่นนี้นะคะก็คือรุ่นที่ 1/2565 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-22 กรกฎาคม 2565 นะคะก็มีทั้งผู้นำชุมชนประชาชนทั่วไปแล้วก็ข้าราชการประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะรวมทั้งสิ้น 24 คนจาก 6 ตำบล 4 อำเภอนะคะเข้ารับการฝึกอบรมค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมไปติดตามเรื่องของการเปิดค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดนะคะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรงานนี้นะคะการจัดโครงการนี้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 2 ประจำปี 2565 ค่ะ จัดขึ้นที่วัดต้นชุมแสงนะคะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรซึ่งในช่วงของการเปิดโครงการนะคะก็มีท่านชนกมากพันธ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะไปเป็นประธานในการเปิดโครงการด้วย ก็มีการนำผู้เสพยาเสพติดนะคะที่สมัครใจเข้าบำบัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะคืนคนดีสู่สังคมตามนโยบายของรัฐบาลค่ะที่กำหนดให้การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติการอบรมนะคะในโครงการเปิดค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินนี้ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 กรกฎาคม 2565 มีการอบรมเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอบรมทักษะอาชีพนะคะการดูแลด้านสุขภาพด้านจิตใจสร้างแรงจูงใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวกทักษะการปรับตัวเข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อมโดยมีผู้ที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพิจิตรเข้ารับการอบรมนะคะจำนวน 80 คนด้วยกันค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะในจังหวัดพิจิตรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนอีกหนึ่งงานนะคะหนึ่งกิจกรรมไปร่วมแสดงความยินดีนะคะกับชุมชนองค์กรแล้วก็อำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะคะซึ่งก็ เป็นเครือข่ายคุณธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรค่ะก็มีการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดพิจิตรขึ้นนะคะแล้วก็ที่ประชุมก็มีการพิจารณาทบทวนการประเมินชุมชนคุณธรรมองค์กรคุณธรรมแล้วก็อำเภอคุณธรรมค่ะพร้อมกับมีการคัดเลือกชุมชนองค์กรแล้วก็อำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดพิจิตรนะคะรวมไปถึงรับรองผลการคัดเลือกคนดีศรีพิจิตรนะคะที่มีผลงานประจักษ์ของเครือข่ายคุณธรรมจังหวัดพิจิตรจำนวน13เครือข่ายด้วยกันงานนี้แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะคะได้แก่ชุมชนคุณธรรมวัดสำนักขุนเนนค่ะอำเภอดงเจริญนะคะผลงานโดดเด่นก็คือเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเปิดพื้นที่สำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะคะผ่านกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมแล้วก็ยังมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะนั่นก็คือการสักการะหลวงพ่อเขียนนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมี ทางด้านขององค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนี่นะคะปรบมือดังๆให้กับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะผลงานเด่นก็คือด้านการสร้างและรักษาเครือข่ายเฝ้าระวังข่าวปลอมข่าวลวงข่าวบิดเบือนนะคะโดยกำหนดจัดกิจกรรมเสนอผลการดำเนินงานติดอาวุธประชาชนเช็คชัวร์แชร์นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ ส่วนอำเภอคุณธรรมนะคะที่เป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นก็คืออำเภอโพประทับช้างนะคะผลงานเด่นก็คือการบูรณาการกับหน่วยงานราชการในกิจกรรมจิตอาสาสาธารณสงเคราะห์นะคะมีการเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจให้กับครัวเรือนยากจนตกมิติด้านรายได้นะคะที่ มีการวัดนะคะความจำเป็นพื้นฐานหรือว่าจปฐ.นั่นเองจากกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อที่จะหาคนจนหรือว่าคนที่ขัดสนนะคะใน5มิติก็คือด้านสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้แล้วก็การเข้าถึงบริการภาครัฐนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นนะคะของคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับทั้ง3หน่วยงานด้วยชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นองค์กรแล้วก็อำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นค่ะ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้มาถึงแล้วกับการติดตามนโยบายรัฐบาลนะคะในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายติดตามรับฟังกันค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะสำหรับนโยบายรัฐบาลที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนค่ะสำหรับนโยบายการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้นะคะทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ปิดเรียนทั้งประเทศเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วค่ะแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วประเทศยังไม่เบาบางลงก็ตามโดยเฉพาะถ้าหากว่าติดตามข่าวสารก็จะพบว่าโรงเรียนบางแห่งมีการสั่งปรับรูปแบบการเรียนเป็นแบบออนไลน์นะคะเป็นระยะระยะแต่ในภาพรวมทั่วประเทศนะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการปิดทั้งประเทศอีกแน่นอนแล้วก็มีการกำชับให้โรงเรียนปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุที่กำหนดไว้อย่างเข้มข้นสูงสุดต่อไปด้วยนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะนางสาวตรีนุชเทียนทองค่ะบอกนะคะว่าหากโรงเรียนพบเด็กติดเชื้อโควิด -19 ขอให้ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้แล้วก็ขอให้โรงเรียนทุกแห่งยึดมาตรการความปลอดภัย 667 นะคะอย่างเข้มข้นเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อในสถานศึกษาค่ะส่วนแผนเผชิญเหตุนะคะก็ขอให้โรงเรียนนำมาปฏิบัติเป็นกรณีไปอย่างเช่นถ้าห้องไหนพบเด็กนักเรียนติดเชื้อจำนวนมากก็ให้ปิดเป็นห้องหรือว่าปิดเป็นชั้นเรียนนั้นๆไปก่อนส่วนโรงเรียนไหนพบนักเรียนติดเชื้อกระจายจำนวนมากก็สามารถปิดโรงเรียนได้แต่จะไม่มีการปิดเรียนทั้งประเทศเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้วนะคะเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับโควิดให้ได้นะคะแล้วก็เรื่องของความรุนแรงของโรคก็ไม่เท่ากับช่วงสถานการณ์ที่มีความกังวลก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะนี่ก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของน้องๆนักเรียนนะคะในช่วงนี้เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะดูเวลาแล้วนะคะช่วงนี้ช่วงท้ายของรายการมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นะคะซึ่งจังหวัดพิจิตรจะมีการจัดบรรพชาอุปสมบทนะคะ910 รูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดประชุมเรื่องนี้ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะแล้วก็ ในส่วนของการจัดกิจกรรมนะคะกำหนดจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท ทั่วประเทศจัดพร้อมกันนะคะระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ค่ะผู้เข้าบรรพชาอุปสมบทนะคะก็แบ่งเป็นส่วนกลางก็คือที่กรุงเทพมหานครจำนวน 91 คนนะคะจัดพิธีที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกส่วนภูมิภาคนะคะทุกจังหวัดจำนวน 819 คนก็จะจัดพิธีนะคะที่วัดในจังหวัดต่างๆที่กำหนดสำหรับจังหวัดพิจิตรนะคะได้รับโควต้าจำนวน 10 คนค่ะซึ่งตอนนี้มีผู้สมัครครบแล้วนะคะก็จะทำพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาที่โรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยาวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับโครงการนี้นะคะโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปนะคะก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีนะคะของวัดท่าหลวงพระอารามหลวงได้นะคะเพื่อที่จะถวายเป็นภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะคะที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะเลขที่ 610 301 3763 610 301 3763 ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงท้ายรายการวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะพบกันเวลาเดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.นะคะสำหรับวันนี้รายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็วันนี้ขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชน 23 สถานีด้วยนะคะแล้วก็เครือข่ายอปมช.ที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกชุมชนทุกหมู่บ้านทุกตำบลด้วยนะคะและขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามรับฟังรายการอย่างต่อเนื่องวันนี้หมดเวลาแล้วจากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
สารคดีวิทยุการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดพิจิตรเสนอเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนตอนจุดเริ่มต้นของการทุจริตผลประโยชน์ทับซ้อนหรือความขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องตระหนักเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตเพราะการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำใดๆตามอำนาจหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กลับเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจกรรมหรือดำเนินกิจกรรมการที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับตนหรือบุคคลอื่นทำให้การใช้อำนาจหน้าที่ หรือการใช้ดุลยพินิจเป็นโดยไม่สุจริตก่อให้เกิดผลเสียหายต่อภาครัฐ ดังนั้นเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจนำไปสู่การทุจริต เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องปฏิบัติตามจริยธรรมและกฎหมายที่กำหนด โดยต้องใช้อำนาจหน้าที่เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างแท้จริง ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ จึงขอเชิญชวนเจ้าหน้าที่ของรัฐ หยุดการกระทำผลประโยชน์ทับซ้อน เพื่อตัวเองไม่ต้องเสี่ยงกระทำผิดทุจริต และช่วยให้สังคมไทย พ้นวิกฤตการทุจริตคอร์รัปชัน พบเห็นการทุจริตต้องเปิดโปงอย่าปกปิด รีบแจ้งมาที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร 1567 หรือโทรสายด่วนปปช 1205
Okay, are you ready? Well, I better put the toss. Rock it, but it's on like that.
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวฟังทางนี้ฟังทางนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรมีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีมาแนะนำเพื่อผลผลิตที่ดีดีดีสำหรับข้าวนาปังเรามีข้าวพันธุ์กข61อายุสั้นเพียง90วันผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 1,000 กิโลกรัมเรามีทั้งชั้นพันธุ์ขยายและชั้นพันธุ์จำหน่ายบรรจุกระสอบละ25กิโลกรัมชั้นพันธุ์ขยายกระสอบละ425บาทย้ำ425บาทและชั้นพันธุ์จำหน่ายกระสอบละ400บาทย้ำ400บาทยังไม่พอเรามีโปรโมชั่นถ้าซื้อ 5,000 บาทขึ้นไปลดเพิ่มไปอีก 5% ย้ำ 5% สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรหรือโทร 056-611-862 ต่อ 105